สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนเป็นการประยุกต์นำเรื่องความคล้ายนะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวัน หาความสูงของตึก ความสูงของต้นไม้ ความสูงของอาคาร หรือความกว้างของแม่น้ำนะคะ เป็นประโยชน์ที่เรานำมาใช้มาชีวิตประจำวันนะคะอ่ามาดูตัวอย่างแรกนะ เขาบอกว่าสุภัทราสูงเนี่ย หนึ่งจุดหก ยืนห่างจากเสาไฟฟ้า สี่ เมตร ปรากฏว่าเงาของสุภัทราซึ่งเกิดจากแสงไฟยาว สอง เมตร ดังรูปจงหาความสูงของเสาไฟฟ้าอ่ะผู้หญิงสวยๆนี่คือสุภัทรานะ เขาสูง หนึ่งจุดหก ยืนห่างจากเสานี่คือเสาไฟฟ้า สี่ เงาที่เกิดจากแสงไฟยาว เงาของสุภัทราเนี่ย สอง เมตร แต่เขาว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยสูงกี่เมตรอ่ะเพราะนั้นอันนี้อาจจะให้แทนด้วยตัว h ก็ได้นะคะ ให้ความสูง บางโจทย์นักเรียนต้องวาดรูปเอง บางโจทย์ครูก็อาจจะให้รูปมานะคะ นักเรียนต้องฝึกวาดรูปนะ วาดให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม อาจจะซ้อนกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแยกกันนี้แล้วแต่โจทย์ อ่ะเรามาดูการกำหนดหาความยาว อ่ะ บี ซี แทนความสูง เรากำหนดเป็นตัวอักษรนะคะ นักเรียนจะได้คิดง่าย ดี อี แทนความสูงเสาไฟฟ้า เอ ซี แทนเงาของสุภัทรา ซี อี แทนระยะห่างที่ยืนห่างจากเสาไฟฟ้านะ เวลาเราทำเนี่ยเหมือนกันเลยลูก การจะนำไปใช้เนี่ยสามเหลี่ยมสองรูปนั้นอ่ะมันจะคล้ายกันอยู่แล้ว บางทีเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคล้ายนะ แต่อันนี้อ่ะเราพิสูจน์ เพราะยังไงมันก็คล้ายอยู่แล้วนะคะ อ่ะบอกว่าสามเหลี่ยม D เอ ดี อี และสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกันหนึ่งมุม A เป็นมุมร่วม E กับ C เป็นมุมฉากเหมือนกัน และสุดท้ายมุมที่สองมุมเท่ากันแล้ว มุมที่เหลือย่อมเท่ากันนะ อ่ามาดูการคำนวณ เรากำหนดให้ ดี อี แทนความสูงของเสาไฟฟ้าใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นดู เพราะฉะนั้น ดี อี ส่วน บี ซี จะเท่ากับ เอ อี ส่วน เอ ซี อ่ามาดูที่รูป ดี อี ส่วน บี ซี เอ อี ส่วน เอ ซี เราจะไม่ใช้ด้านนี้เพราะว่าเราไม่รู้ความยาวด้านไหนที่ไม่รู้ความยาวเราไม่สามารถนำมาใช้ได้นะ เราอาจจะแทนตัว ดี อี เป็น H ก็ได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ดี อี ต่อ หนึ่งจุดหก เท่ากับ หก ต่อ สอง หก มาจาก สี่ บวก สอง นะลูก เพราะนักเรียนอ่ะเอ้าหกมาจากไหนมาจาก สี่ บวก สอง คูณไขว้อ่าคูณไขว้เหมือนเดิม เพราะนั้น ดี อี หรือคือ H เนี่ย high เท่ากับ สี่จุดแปด หน่วยเป็นเมตรนะคะเพราะนั้นคำตอบคือ สี่จุดแปด เมตร อ่า ความสูงของสุภัทราได้แล้ว อ่ามาดูตัวอย่างต่อมา อ่า เขาบอกว่าอะไร ชิงชัยต้องหาการหาความสูงของตึกหลังหนึ่งตึกคืออันนี้ ใช้กระดาษแข็งตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านประกอบมุมฉากยาวสามสิบ อีกอันหนึ่งยี่สิบ นำรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาเล็งยอดตึกหาตำแหน่งที่เขายืนห่างจากตึก สี่จุดห้า เมตรจงถ้าความสูงชิงชัยเนี่ยสูง หนึ่งจุดห้า จากเท้าถึงตา ให้หาความสูงของตึกอีกแล้ว ความสูงของตึกนะคะคือ H ตัวนี้อ่านี่คือความสูงของตึก นะ อ่าเพราะฉะนั้นเรามาดู อย่างที่บอกนะ ถ้าจะพิสูจน์ว่ามันคล้ายก่อนก็ได้หรือจริงๆก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้หา พิสูจน์ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า A เป็นมุมร่วมอีกแล้วนะคะ C กับ E เป็นมุมฉากมุมที่เหลือ จากสองมุมที่เท่ากันย่อมเท่ากัน อันนี้เรียนดูเวลาวาดรูปเนี่ยเราจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมอ่าดูชัดๆนะคะจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันมีรูปสามเหลี่ยมเล็ก ที่เขา ทำขึ้นมานะคะเลงอันนี้สามเหลี่ยมใหญ่ต่อ แต่มันมีเพิ่มขึ้นมาก็คือความสูงของชิงชัยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้คิดนะตรงนี้ อ่ะ เมื่อมันคล้ายกันแล้วอ่ะดู บี ซี ต่อ ดี อี เท่ากับ เอ ซี ต่อ เอ อี ความสูงของตึก นะคะ เราก็เทียบ อ่ะ ยี่สิบ ต่อ ดี อี สามสิบ ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ คูณไขว้หา ดี อี เราจะได้ สามร้อย เซน แต่ เมื่อเทียบกับความสูงของชิงชัยอ่ะหน่วยเป็นเมตร เรารู้ว่า หนึ่ง เมตรมีร้อยเซนถูกไหมเราก็สามร้อยหารหนึ่งร้อยเป็นสามเมตร ดี อี มันแค่ตรงไหนนักเรียน ดี อี มันแค่ ตรงนี้ ดี อี แต่เราจะต้องบวกกับความสูง ของระยะสายตาของชิงชัยด้วยต้องบวก อี เอฟ เข้าไปก็คือบวกความสูงของชิงชัย หนึ่งจุดห้า ไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าความสูงของตึกเท่ากับ ดี อี บวก อี เอฟ เท่ากับ สาม บวก หนึ่งจุดห้า เป็น สี่จุดห้า เมตร นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นการนำไปใช้อีกอย่างหนึ่งหาความสูงของตึก นะ อ่าทีนี้มาดู ลูกเสือนอนราบอยู่กับพื้น ใช้กระดาษแข็งลองวัดดูเทียบจะหาความยาวของหรือความสูงของเสาตรงกับยอดตึกเทียบกัน นะคะ อ่ะสามเหลี่ยมมีรูปเล็กรูปใหญ่รูปกลางมานะคะเทียบ เขาเทียบออกมาให้ดูจากรูปนี้มาเทียบเป็นรูปนี้รูปนี้จะเขียนความยาวไว้นะ ลูกเสือนอน สร้างกระดาษแข็งแล้วก็เลงยอดเสา อันนี้ยอดเสาธงคือ E ยอดเสาตึกคือ G เสาธงอยู่ห่างจากตึกสี่สิบห้าเมตรหน่วยเป็นเมตรหมดเลยเหมือนกันอันนี้ไม่มีปัญหานะ วิธีการพิสูจน์เราทำได้อยู่แล้วนะคะว่า มุม เท่ากับมุมไหนเพราะเหตุผลอะไรนะคะ จริงๆการทำครูบอกไปเลยนะว่าไม่ต้องพิสูจน์ให้ครูเห็นและเพราะว่าถ้ามันคล้ายเราถึงจะสามารถคำนวณได้ ถ้ามันไม่คล้ายเราคำนวณไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะนั้นข้ามการพิสูจน์ไปเลยอ่ะทีนี้มาดู สามเหลี่ยม อี จี เอช คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี เพราะมีมุมเท่ากันสามคู่ เราต้องการทราบว่าตึกหลังนี้สูงกว่าเสาธงกี่เมตรอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องดู เอช จี นะคะเทียบกับ บี ซี อี เอช เทียบกับ เอ บี อ่าดูรูปนี้นะ เอช จี เทียบกับ บี ซี แล้วก็ อี เอช อ่า E นะ อี เอช เทียบกับ เอ บี ตรงนี้อ่าที่มันรู้ความยาวเราใช้นะคะเพราะนั้นเราได้ตรงเนี้ย ยี่สิบสี่ ทำไมเราหาแค่นี้เราไม่หาความยาวทั้งหมดของด้านสามเหลี่ยมเพราะว่าอะไร โจทย์เขาบอกว่าจงหาว่า ตึกหลังนี้สูงกว่าเสาธงกี่เมตร ก็คือเราไม่ต้องมาหาความสูงของตึกลบความสูงของเสาธงเพราะเราไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าเออเสาธงสูงเท่าไหร่ หรือตึกสูงเท่าไหร่ถูกไหมแต่เรารู้ความยาวด้านนะคะเนี่ยเสาธง อี ดี เราก็ไม่รู้ จี เอฟ เราก็ไม่รู้ว่า สูงเท่าไหร่แต่เรารู้ด้านนี้รู้ด้านนี้ เราก็เทียบด้านนี้เพื่อหาด้านนี้มันก็คือ ผลต่างของด้านเสาธงกับตึกนั่นเองเห็นไหมไม่ต้องมาเอามาลบนะเราจะจักประยุกต์พลิกแพลงนะคะ อ่าโอเค นี่คือ จริงๆข้อนี้ไม่ยากนะคะไม่ต้องมาลบมาอะไรเลยนะ ต่อไป อ่านี่เขาบอกว่าอะไร ภาสวุธต้องการหาความสูงของตึกอ่ะตึกอยู่นี่ เขาใช้กระจกแผ่นหนึ่งวางแล้วมันก็สะท้อนจากเงาถูกไหม กระจกอยู่ห่างนี่กระจกอยู่ตรงนี้อยู่ห่างจากตึกหกสิบสามมองเห็นยอดตึกพอดีตรงนี้ ภาสวุธสูงเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด หน่วยเหมือนกันอีกแล้วเมตรเหมือนกันหมดเลยก็ไม่ยุ่งยาก เราจะ ข้ามการพิสูจน์ไปเลยนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วมันคล้ายนะคะ อ่ะ เรามาดูการทำเลย เอ บี ต่อ อี ดี เท่ากับ เอ ซี ต่อ อี ซี อ่ะอยู่ไหน A B ต่อ อี ดี อ่ะความสูงตึกเทียบกับความสูงของภาสวุธ กับ เอ ซี ต่อ ซี อี เพราะเรารู้ความยาวถูกไหมคะ เราต้องการหาความสูงตึกนี้ นะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ เอ บี เท่ากับ หกสิบสามคูณ หนึ่งจุดแปด ส่วนด้วย สี่จุดห้า ออกมาเป็น เอ บี ได้ ตึกหลังนี้สูง ยี่สิบห้าจุดสอง เมตร นะคะ อ่า จากตัวอย่างเนี่ยให้รูปมาแล้วมันก็ไม่ยากแต่นักเรียนก็สามารถวาดรูปเองได้นะ อ่ะทีนี้มาดู โจทย์นี้สิ แดงสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่ะสมมติแดงยืนอยู่ตรงนี้ วัดความยาวของเงาที่ทอดไปตามพื้นได้ หนึ่งจุดสี่ ขณะที่ความสูงของอาคารเรียนคือแรงเงาสีเป็น แปดจุดเจ็ดห้า เมตร ให้หาเงา เงาคือตรงนี้ ดี อี เนี่ยคือเงา อ่าอันเนี้ยเขายืนอยู่ปื๊ดว่าเป็นคนก็ได้ อันเนี้ยเงา ของอาคารหลังเนี้ยเป็นเท่าไหร่ตรงเนี้ยไม่รู้ถูกไหม อ่าวิธีการคิดไม่ยาก จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ อยู่แล้วคล้ายแน่นอนถึงคิดได้เทียบสิ่งที่เราไม่รู้ ดี อี เงาของอาคารเทียบกับเงาของแดง แล้วก็ความสูงของแดงเทียบกับความสูงของตึก คุณไขว้หา ตอบ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร โอเคไหม อ่าต่อไป อ่า เขาบอกว่าอะไร ชายคนหนึ่งเห็นเงาของต้นมะพร้าวทอดไปยาว ยี่สิบห้า เมตร ขณะที่เสาต้นหนึ่งสูง สาม เมตร ทอดเงาไปทางเดียวกันยาว ห้า เมตร อยากรู้ว่าต้นมะพร้าวต้นนี้สูงเท่าไหร่ อ่าว่าเป็นสามเหลี่ยมมีเงาซ้อนกัน ต้นมะพร้าวไม่รู้สูงเท่าไหร่ให้เป็นตัว H ก็ได้ หรือมันคือ เอ บี นั่นแหละ นะคะ H อ่า เพราะนั้น เงาทอดยาวไปใช่ไหมอันนี้เงา สามเหลี่ยม เอ บี อี คล้ายกับสามเหลี่ยม ซี ดี อี อ่า ไหมอ่าแล้วเราก็มาคิด เอ บี คือต้นไม้อยากรู้ว่าต้นมะพร้าวเนี่ยสูงเท่าไหร่ส่วน ซี ดี ใช่ไหม ของเสาต้นหนึ่ง บี อี ส่วน ดี อี อ่าคุณไขว้หาเพราะนั้นคำตอบคือ สิบห้า เมตร ไม่ว่า รูปวาดไม่ยากถ้าโจทย์ให้มา วาดตามคำบอก ชายคนหนึ่ง เห็นเงาของต้นไม้ ทอดไปเท่าไหร่เราก็วาดไปตามนั้นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันเมื่อมีมุมเท่ากันทุกคู่มุมต่อมุมและอัตราส่วนด้านที่ สมในกันจะเท่ากันนั้นเป็นสมบัตินะคะแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายคือต้องมีมุมสามมุมเท่ากัน และอัตราส่วนด้านที่ก็สมในกันก็จะเท่ากันด้วย นักเรียนก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการหาความยาวของตึกความกว้างของต้นไม้ต่างๆได้ถูกไหมคะ อ่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดคลิปดูซ้ำย้อนได้นะคะหรือถ้าสงสัยจริงๆก็สามารถถามอาจารย์ปฐมพรได้นะคะ เพื่อทดสอบว่าเข้าใจจริงไหมนักเรียนก็ ทำแบบฝึกหัดในหนังสืออ่าเล่มนี้อีกเหมือนเดิม นะคะแบบฝึกหัดของเรานี่แหละไม่ต้อง ทำหน้าไหน อ่าทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเอ็ด อ่าฉะนั้นอันนี้ถือเป็นการทบทวนครั้งสุดท้ายนะคะเรื่องความคล้าย ก็คือมันก็จะต่อเนื่องจากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือพีทาโกรัสพอเรียนเรื่องความคล้ายเสร็จเดี๋ยวมันก็จะไปต่อกับเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติอีกนะคะ นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ ทุกอย่างไม่ยากเกินความสามารถถ้าเราพยายามและขยัน นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ